กล่าวสวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่วงแนะนำคาสิโนนะครับนะฮะก็ ที่เรากำลังรับชมกันอยู่นะครับเกมที่ผมกำลังเดิมพันคือบาคาร่านั่นเองครับลักษณะการเดิมพันสำหรับบาคาร่านะฮะเหมือนป๊อกเด้ง ทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่ไพ่ไม่เด้งนะครับไม่ตองไม่เลี่ยงเท่านั้นเองนะครับเป็นการนับแต้มในการชนะเท่านั้นเองครับง่ายๆฮะแต้มสูงสุดสำหรับบาคาร่าจะอยู่ที่ เก้า แต้มรองมาคือ แปด มา สอง ใบแรกมา แปด หรือว่า เก้า แต้มก่อนเท่ากับว่าเราก็ชนะไปเลยทันทีนั่นเอง อย่างนี้ครับที่เราเห็นอยู่นะฮะ player มาทั้งหมด เก้า แต้ม ถือว่า นะฮะ player ก็ชนะไปเลยนั่นเอง เราจะเห็นหมดเลยนะสกอร์ตรงนี้ทางด้านขวามือนะครับ ว่าคนเดิมพันไปทางไหนกันบ้าง เห็นไหมฮะ คนแทงไปเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ที่เราเห็นอยู่นะครับ มันจะมีทั้งหมดนะฮะ อยู่ ห้า choice ด้วยกัน Player Banker เสมอ แล้วก็ไพ่คู่นั่นเอง นะครับ ก็ลักษณะการเดิมพันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เลือกการเดิมพันได้เลย ขั้นต่ำในการเดิมพันสำหรับนะฮะบาคาร่าจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนั่นเอง อยู่ที่เราเลือกการเดิมพันนะฮะ ว่าเราจะกดเป็น Player Banker ก็ได้แล้วแต่ นะครับ มือถือสามารถเล่นได้ทุกระบบเลย อ่ะ เห็นไหมฮะ Player มาทั้งหมด เก้า แต้ม ก็ชนะเลยทันทีนั่นเอง นะครับ เลือกการเดิมพันได้เลยนะครับ ฝากถอนขั้นต่ำนะฮะของทาง Kick Off หนึ่งหกแปด ของทางเรานะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ทั้งฝากและถอน เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเดิมพันเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ มีหลายห้องนะฮะ นะครับ เราสามารถเปลี่ยนห้องได้เลยใครจะเล่นรูเล็ตก็เล่นได้นะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกเล่นนั่นเอง นะครับ มาอธิบายส่วนอัตราการจ่ายเงินกันสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะ สมมุติถ้าเราแทง player ห้าสิบ บาท เราก็จะได้ ห้าสิบ บาทนั่นเองครับ กด banker ไป ห้าสิบ จะได้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ นะฮะ ส่วนเสมอจ่าย แปด เท่ากด ห้าสิบ บาท นะฮะ จะได้อยู่ที่ สี่ร้อย นั่นเอง ส่วนไพ่คู่นะครับ อ่ะ ไพ่คู่คือเป็นลักษณะไพ่แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ไพ่คู่คือเป็นไพ่ที่มันมาเหมือนกันเป็นสองใบแรกนะครับ อย่าลืมนะฮะ ไพ่คู่คือเป็นไพ่ที่มันมาเหมือนกันเป็นสองใบแรก อย่างเช่น หรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไพ่เบิ้ลก็ได้ นะครับ ไพ่เบิ้ลคืออะไรก็อย่างเช่นจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก อ่ะ เรามาลองดูกันฮะ นะครับ ไพ่คู่นะฮะ จะจ่ายอยู่ที่ สิบเอ็ด เท่า กด ห้าสิบ บาทจะได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ รวมทุนไปด้วยจะได้อยู่ที่ นะครับ หกร้อย บาทนั่นเอง นะครับ เลือกเกมการเดิมพันของเราได้เลยนะฮะ ใครที่สนใจดูคลิปนี้แล้วนะฮะ เกิดสนใจจะเดิมพันเรื่องของบาคาร่า แอดไลน์มาหาเราได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเราอยู่ทางด้านล่าง นะครับ ขวามือนะฮะ ทางด้านล่างขวามือนะครับ Kick Off หนึ่งหกแปด นะฮะ อย่าลืมนะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลือกการเดิมพันของเราได้เลยนั่นเองนะฮะ ว่าเราจะเล่นเป็นอะไร แทงบอลก็มีนะครับ หรือว่าเราจะเล่นเป็นโซนของสล็อตก็เล่นได้ นะครับ อย่างนี้นะฮะ อ่ะ เราสามารถย้ายไปห้องอื่นได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่พอใจกับไพ่ห้องนี้ เราก็สามารถย้ายได้เลยทันทีนั่นเอง นะครับ แล้วก็นะฮะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ถ้าเราฝากตังเข้ามาแล้ว และเราจะถอนเงิน เราจะถอนเงินยังไงนะครับ ในการถอนเงินก็ง่ายๆครับนะฮะ ถอน นะครับ จากทาง ไลน์ แอดของเราเช่นเดียวกันครับ Kick Off หนึ่งหกแปด นั่นเองนะครับ เลือกการเดิมพันของเราได้เลยว่าเราชอบสไตล์การเล่นแบบไหนนะฮะ ใครที่ชอบเรื่องของการเดิมพันเรื่องของไพ่ก็แนะนำได้เลยนะครับนะฮะ บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับทาง Kick Off หนึ่งหกแปด เลือกได้เลยว่าเราชื่นชอบการเล่นการเดิมพันแบบไหนอะไรยังไง นะครับ มีหลายโต๊ะเราไม่จำเป็นต้องนะอย่างเงี้ยฮะ โต๊ะแบบห้องแบบสวยๆอยู่อะไรเงี้ยฮะ ไพ่สวยๆเราก็สามารถย้ายไปได้เลยทันทีนั่นเอง นะครับ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใครที่สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ครับ เห็นไหมฮะ อย่างนี้มาไพ่สองใบแรกมาแปดแต้มแล้ว เท่ากับว่าเราก็ชนะเลยทันทีนั่นเอง เหมือนไพ่ป๊อกทุกอย่าง นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนไว้ด้วยแล้วกันครับ อย่าลืมนะฮะ ใส่แอดนำหน้า